안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับช่องให้เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง aespa กันนะครับ ล่าสุด aespa เนี่ยได้เข้าร่วมงาน Korea Grand Music Awards นะครับแล้วก็คว้ารางวัลจากงานประกาศรางวัลครั้งนี้มาได้ บอกเลยว่าจุกๆนะครับสี่สาขารางวัลด้วยกัน และก็มี สอง แดซังที่ aespa เนี่ยสามารถคว้ามาได้นะครับ รางวัลแรกเลยคือ Most Streamed Song ด้วยเพลง Supernova ตามมาด้วยอีกหนึ่งรางวัลนะครับเป็นรางวัลบอนซังในสาขา Best Song และอีก สอง รางวัลนะครับเป็นรางวัลใหญ่รางวัลแดซังของงาน aespa คว้ามาครองได้นะครับคือ Grand Song ละหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งรางวัลคือ Grand Honors Choice สี่รางวัลแบบจุกๆนะครับไปร่วมงานขึ้นโชว์แล้วก็คว้ากลับบ้านถือมาคนละถ้วยเลย ปีนี้คือปีทองของ aespa จริงๆนะครับแฟนๆเนี่ยดีใจมากๆต้องมารอดูกันแล้วแหละว่าในงานประกาศรางวัลอื่นๆที่ aespa เนี่ยมีชื่อเข้าชิง จะคว้าแดซังมาได้อีกเท่าไหร่เพราะปีนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า aespa นั้นทำผลงานไว้ได้ดีจริงๆ และนอกจากนั้นนะครับตอนนี้เนี่ย Whiplash ของ aespa ก็กำลังเดินหน้ายึดชาร์ตในอันดับที่หนึ่งต่อไปเรื่อยๆ ไม่ยอมแผ่วเหมือนกันนะครับครองที่สองมานานขอขึ้นที่หนึ่งบ้าง ตอนนี้เนี่ยมี Chartbox นะครับอยู่ในอันดับที่หนึ่งไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว และล่าสุดเพิ่มมาอีกหนึ่งคือ Chart Genie ที่ขึ้นไปอยู่ในอันดับที่หนึ่งได้เป็น new peak เลยนะครับส่วนเมลอนนั้นยังอยู่ในอันดับที่สองเหมือนกันกับ Chart Flow เจอเพลงสายแข็งแต่ Whiplash ก็ยังไม่ยอมหยุดไม่ยอมแผ่วนะครับขอเกาะแบบนี้ไปก่อน มีโอกาสขึ้นที่หนึ่งได้ก็จะขึ้นให้ดู เรียกได้ว่าน้องวิฟเนี่ยสู้สุดใจเลยนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับ aespa เป็น member Karina นะครับตอนนี้ขึ้นปกนิตยสาร That Korea ร่วมกันนะครับระหว่าง Karina และก็ Prada ถ่ายแบบใส่ชุด Prada แบบปังๆเลยเป็น December twenty twenty-four Digital Issue Cover สวยเท่แบบร็อกร็อกนะครับ Karina เนี่ยหั่นผมสั้นทำผมบลอนด์แล้วก็ซอยผมแบบโอ้โหโคตรจะเท่การแต่งหน้าก็สายฝอแบบร็อกสตาร์สุดๆนะครับ โชว์ความเป็นสาว Prada ได้อย่างดี มีหลายลุคให้ได้ดูกันนะครับมีมีความแบบว่า winter winter ผสมกับความเท่ๆ และ Karina นั้นเนี่ยก็เหมาะกับ Prada จริงๆ ใครที่ได้เห็นรูปแล้วก็ลุคใหม่ของพี่หน้านะครับ จากการถ่ายแบบครั้งนี้แล้วชอบกันไหม คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาและเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กัน สวัสดีครับ 안녕.